นี่ก็เป็นไอ้ ผักคื่นช่ายที่เพาะไว้นะครับเดี๋ยว มื้อนี้เดี๋ยวเรา เอาต้นกล้าอันนี้มามาลงแปลงนะครับ เราไปเบิ่งนำกันครับผม อันนี้วิธีการ แปรนะครับ เอาลง ใส่ หลุมที่เตรียมไว้นะครับ ได้เฮ็ดหลุมไว้แล้วเนาะแม่
แม่น เฮ็ดหลุมไว้แล้วเอาเพียงแต่ว่าเอาแยก แยกหน่อนี่หน่อกล้านี่ล่ะ
ครับต้นกล้าของเรา
กล้าต้นกล้านี่แหมเอาลงหลุม
ครับ
แบ่งออก
อัน เบี้ยนี่กำลังพอดีอะเนาะ
แม่น ส่ำปลูกส่ำนี้ล่ะ
ที่เพาะไว้ เพื่อที่ให้
จั่งบ่ได้ปก จั่งบ่เหี่ยว อือ
บ่ให้มันไอ้ ขยายออกบ่ให้มันแหย่กันแออัดกันนะครับ เพื่อจะให้ต้นใหญ่นะครับ ก็สิ เอาลงแปลงแบบนี้แหละครับ อันนี้คือ ได้ลงเป็นบางส่วนแล้วนะครับ
ปลูกง่ายบ่ได้ปก ผักคื่นช่ายปลูกง่ายบ่ได้ปก
ครับ
แล้วก็ รากหลาย
หากหลายมันก็เฮ็ดให้บ่ไอ้
เฮ็ดบ่ให้บ่เหี่ยว
เหี่ยวอะเนาะ
รากหลายต้นน้อยที่จริงต้นน้อยแดดก็แดด แดดแรงอยู่หั้นบ่ได้ปกของมันน่ะ
ครับ
มันอั่น มันสิเป็น อั่น รากมันสิหลาย รากยาว
อันนี้จะเป็นคื่นช่ายฝรั่งนะครับ อันนี้ เจาะหลุม
อือ
ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
แยกออก
เหน็บผักลง นะครับ
อือ บ่ได้น้อยเบี้ย
แต่พ่อเปียงบ่ล่ะสองกระบะ
เบี้ย
เดีย
ใส่ หลุมละ
สองต้น
สองต้น อือ อือ ราก
ครับ เบิ่งหาครับ
ราก ราก อือ ยาว
ว่ามันน้อยโพด
พอดี
น้อยคือบ่น้อยอะเนาะ ส่ำนี้พอดี
พอดี แปะส่ำนี้ พู้นน่ะราก รากยาวแล้วแหม
ครับ
รากยาวพอแปะแล้ว อือ อือ คันแปะต้นยาวมันก็ รากมันก็ นั่นเนาะ รากมันก็งอ
เดี๋ยวไอ้
เปียส่ำนี้ล่ะพอดี
ครับ เดี๋ยวตอนใหญ่จั่งมาค่อยมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิ ว่าสิได้ผลส่ำใดนะครับ